สวัสดีครับชาว NotebookSPEC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมานะครับทดสอบการเล่นเกม ARK Survivor นะ Acer Aspire E15 ระดับต่ำก่อนนะครับว่ามันสามารถขับ frame rate ได้ถึงขนาดไหนเดี๋ยวผมก็จะพูดสเปคคร่าวๆกับราคาไปแล้วกันนะครับในส่วนของสเปคของเจ้าตัวนี้นะ Core i7 นะครับ 7500U นะ 7 GHz นะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยจะเป็น GeForce 940 MX นะครับ Hard Disk 1 TB ของ frame rate สูงสุดที่ผมเห็นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 48คือเครื่องนี้สามารถเล่น low ได้ครับ แต่ถ้าในส่วนของถ้าจะปรับสูงกว่านี้ผมไม่แนะนำส่วนของราคาเนี่ยจะอยู่ 19,900 บาทนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าขายอุปกรณ์ไอทีทั่วไปเลยนะครับ โอเค ก็ในส่วนของ frame rate เนี่ย ถ้าจะให้ดีคือเล่นเป็น low นะครับ โอเค งั้นวันนี้ผมขอตัวก่อนละกันนะครับ ยังไงก็ถ้ามีเกมใหม่ๆมาให้รีวิวหรือ Notebook หรือ PC ใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูแล้วกัน โอเค งั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ เล่นเกมนะครับ Battlefield 1 บนผมจะปรับเป็น High นะครับ ว่ามันจะสามารถเล่นได้ดีขนาดไหนนะ นี่นะครับ ผมปรับเป็น High หมดนะครับ โอเค เรามาเริ่มเลยในส่วนของ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักเมื่อกี้เห็นต่ำสุดอยู่ที่ 29 นะครับ ถือว่า ยังทำได้ดีนะครับ ยังเล่นได้ลื่นๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาตัวนี้จะตกอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ โอเค ถ้าปรับ High เล่นได้ขนาดนี้ Low Medium ก็สบายเลยครับผม ทำไมผมหาคนไม่เจอเลย Frame rate ก็ทำได้ดีนะครับ 30 ถือว่าใช้ได้ครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวการรีวิวเนี่ยผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงมีเกมใหม่ๆที่น่าสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านได้รับชมกันอีกครั้งนะครับ งั้นก็วันนี้ก็โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาว NotebookSPEC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเกม Dead by daylight นะครับ ตัวนี้ผมจะปรับเป็นที่ low นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวนี้จะสามารถเล่นได้แค่ low ที่ประมาณ 37 นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูดูว่า frame rate มันจะตกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในส่วนตอนนี้ frame rate จะคงที่อยู่ที่ 30 นะครับ ก็ในส่วนนี้เดี๋ยวผมลองปรับเป็น High ให้ดูแล้วกันนะครับ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ 20 ต้นๆนะครับ มันก็ยังเล่นได้ครับ แต่ผมว่ามันดูหน่วงๆไปนิดนึงนะครับ เนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ 20 นะครับ frame rate ถ้าสำหรับผมแนะนำตัวนี้ก็เล่น low ดีกว่าครับ แล้วก็ในส่วนของราคามันก็ถือว่าโอเคนะครับ ในราคา 20,000 เล่นเกมนี้ได้ โอเคครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ยังไงผมขอตัวก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวถ้ามีเกมไหนหรือ Notebook ตัวไหนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ท่านได้รับชมอีกครั้งนึงครับ ยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามเว็บเพจเรามาตลอดนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ชาว NotebookSPEC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นเกม Doom นะครับ ตอนนี้ผมจะปรับเป็นในส่วนของsetting จะเป็นระดับ High นะครับ frame rate สูงสุดที่ผมเห็นเมื่อกี้จะอยู่ที่ 34 นะครับผม โอเค แล้วในส่วนของ frame rate 30 ผมว่าก็โอเคอยู่นะครับ ก็ยังเล่นได้ลื่นๆอยู่ แต่ถ้าในส่วนของ setting แนะนำเนี่ย ผม frame rate จะอยู่ประมาณที่ 35-36 นะครับ มันจะลื่นกว่า High เนี่ยขึ้นมา 38 แล้วนะครับ ถ้าในส่วนของการปรับ low นี่ก็เล่นได้ชัวร์ๆอยู่แล้วครับ แล้วก็ในส่วนของราคาเจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 19,900 นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านชั้นนำทั่วไปนะครับ โอเค วันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงมีเกมใหม่ๆ หรือ Notebook ตัวใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ท่านได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ